โนโกนากาลาวและรื่นรื่น ลูกจะไหวนางธรณี โนโกนากาลาวและรื่นรื่น ลูกจะไหวนางธรณี
เสียงร้องขับบทกลอนด้วยสำเนียงถิ่นใต้ไพเราะกังวาน ปฏิภาณในการคิดบทกลอนให้ทันท่วงที สีสันอาภรณ์และเครื่องทรงตระการตา ท่วงท่าร่ายรำที่มีแบบแผนเฉพาะตัว มโนรา หรือโนรา เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมายาวนาน มีตำนานที่ถ่ายทอดเล่าขานมานานกว่า สี่ร้อย ปี
ศิลปะการแสดงโนรานะครับที่ปรากฏอยู่ในภาคใต้นะครับก็มีตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับที่ปรากฏเป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ การสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของโนรานั้นได้จากคำบอกเล่าโนรานี่เกิดขึ้นที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับสันนิษฐานว่าเป็นเมืองพัทลุงนะครับ
การกำเนิดของโนรามีความเป็นมาหลายกระแส ไม่มีการระบุได้ชัดเจนว่าเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตาม อาจารย์สุจิตต์วงศ์เทศ นักเขียนบทความด้านประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม เชื่อว่า โนราภาคใต้มีที่มาจากละครชาวบ้านภาคกลาง ในสมัยอยุธยาที่เรียกกันว่า ละครชาตรี ซึ่งมักเล่นเรื่องราวมโนราตามความนิยมดูของชาวบ้าน จึงมีคำเรียกให้คล้องจองว่า มโนราชาตรี จากนั้นจึงถูกกร่อนคำเป็นโนราชาตรี และย่อเป็นโนราในที่สุด นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าที่สอดคล้องกันว่า ขุนศรีศรัทธาเจ้าเมืองพัทลุง เป็นผู้นำโนราชาตรีจากกรุงศรีอยุธยาไปหัดให้ชาวเมืองนครศรีธรรมราช เรื่องราวความเป็นมาของโนรายังถูกเล่าขานในลักษณะของตำนาน ซึ่งมาจากหลายแหล่งที่มา
ตำนานโนรามันก็จะมีหลากหลายตำนานประมาณเจ็ดตำนาน แล้วพอพอมาติดเปรียบเทียบโครงสร้างแล้ว ก็จะใกล้เคียงกันแต่แตกต่างกันที่ตัว ละครที่มาเพิ่มเติมหรือว่า สอดแทรกเข้าไปนะครับ นี่คือให้เห็นว่า ศิลปะการแสดงโนรานะครับ มีหลักฐานปรากฏอยู่ในตำนาน ซึ่งเป็นคำบอกเล่าจากคำบอกเล่าก็มีการบันทึกมาเป็นเอกสาร ให้เราได้อ่านสืบทอดค้นคว้ามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแสดงเห็นว่า โนรานั้นมีความผูกพันอยู่ในวิถีชีวิตของคนภาคใต้ผ่าน ศิลปินโนราอาวุโสและสืบทอดมาเป็นศิลปะการแสดงสู่ปัจจุบันครับ
ปัจจุบันมีคณะโนราอาชีพในประเทศไทยจำนวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด คณะ โดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กระจุกตัวอยู่มากบริเวณรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา มีการสืบทอดศิลปะทางด้านการแสดง ช่างฝีมือ ดนตรี และพิธีกรรม จากรุ่นสู่รุ่น ผ่านสายตระกูลโนรา ชุมชน วัด โนราคณะต่างๆ จะมีความเชื่อและนับถือครูโนราที่แตกต่างกันไปตามเรื่องราวที่ตนเชื่อถือ
โอการมา จาตง เตตัมโน เสมือนห่วง
งอลาวและจาก ไทย
การมา
เหตุผลที่ว่าได้ได้จัดงานโนราโรงครูเลยนะคะ คือเหตุผลนี้คือทุกครั้งที่ไปบนไม่ว่าใครไปบนบนอะไรก็ได้นั่น ถึงก็ คิดว่าถ้าเกิดลูกหลาน เอ่อขออะไรขอคือขอหลายๆครั้งถึงมันประสบความสำเร็จถ้าเกิดว่า ถั่วนั้นให้ลูกได้ได้สิ่งที่ลูกขอค่ะลูกก็จะจัดงานโนราโรงครูให้ ก็ได้ตามที่ขอ
สำหรับคนทั่วไป โนราอาจเป็นเพียงการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้าน แต่สำหรับชาวภาคใต้ในประเทศไทย โนราคือรากทางวัฒนธรรมที่ฝังลึกอยู่ในเลือดเนื้อของพวกเขา โนราเป็นทั้งความบันเทิง เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่พึ่งทางจิตวิญญาณ พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับโนรา คือ พิธีกรรมโนราโรงครู ซึ่งเป็นพิธีกรรมในการนับถือผีบรรพบุรุษ ที่ต้องทำการเชิญครูมาเข้าทรงหรือมาลงยังโรงพิธี จึงเรียกพิธีกรรมนี้อีกชื่อหนึ่งว่า โนราลงครู
ศิลปะการแสดงโนรานะครับ เดิมทีเดียวแล้วนะครับเราเป็นการแสดงประกอบพิธีกรรมเพื่อจะ เชื้อเชิญบรรพบุรุษนะครับให้มาพบปะลูกหลานอยู่ในโรงพิธีซึ่งการแสดงแบบดั้งเดิมเขาเรียกว่าการแสดงโนราโรงครูนั้นการแสดงโนราในอดีตนะครับเขาเรียกว่าการแสดงโนราโรงครูซึ่งจะมีสองประเภทก็คือ โรงครูใหญ่ โรงครูเล็กนะครับนะครับ การแสดงโรงครูใหญ่ก็แสดงว่าเป็นการแสดงที่มีกิจกรรมที่สำคัญเกิดขึ้นเช่นมีการตัดจุกผูกผ้าหรือว่าครอบถ้วยให้กับศิลปินโนราคนใหม่หรือว่ามีการ รำคล้องหงส์มีการรำแทงเข้ปรากฏอยู่ในกิจกรรมสามวันสองคืนส่วนโนราโรงครูเล็กก็คือการแสดงโนรา ที่ไม่มี การรำคล้องหงส์แทงเข้เป็นการแก้บน นะแก้บนแล้วก็เชิญบรรพบุรุษมาพบปะลูกหลาน
โรงโนราคือเป็นโรงโบราณที่ว่าสมัยก่อนนะครับถ้าทำโรงครัวเจ้าภาพจะเป็นผู้ที่ปลุกโรงโนราเองหรือจะมีการกลุ่มที่หลับเมา แต่ว่าเอามาจาก ของโบราณจำพวกว่าเหมือนเสามากเสาต้นไม้มากไม้เผย จากแล้วก็ใช้ตกบิดครับในการยาทำโรงโนราจะรู้เลยเป็นของที่ธรรมชาติทั้งหมดเลย รูปพิธีของโนราหลวงครูหลวงครูใหญ่ครับมันจะมี ฐานะก็คือเป็นเป็นบริเวณมณฑลของพ่อแม่ตายายคือบริเวณด้านหน้าโรงโนราแล้วก็จะมีผาเลยหรือศาล เพื่อไว้ตั้งของบูชาของเส้นไหว้เช่นว่ามีนาพรานนาทาสี แล้วก็เทียนเชยพายิ่งคู่ชายคู่แล้วก็มีเพดานเทวดาหรือเพดานน้อยซึ่งที่ว่าตอนเราเชิญศักดิ์สิทธิ์มาเราจะอยู่บน พาเลย แล้วก็มีเครื่องเส้นไหว้เช่นวัวหมูเป็ดไก่หามรับกล่าวขันมีกล้วยน้ำว้ามีโอย มีมะพร้าวครับซึ่งเป็นเครื่องบูชาคล้ายๆกับการที่เราบูชา ไหว้ครูนาฏศิลป์นะครับ
พิธีโนราโรงครูมีจุดมุ่งหมายสำคัญสามประการ คือ เพื่อเป็นการเคารพบูชาและแสดงความกตัญญูต่อวิญญาณบรรพบุรุษ เพื่อแก้บนหรือแก้มเหรย ที่ผู้ใดผู้หนึ่งได้ทำข้อตกลงไว้กับสิ่งเร้นลับ และเพื่อทำพิธีครอบครูโนราและรักษาโรคต่างๆ เป็นงานที่ญาติพี่น้องจะได้กลับมาไหว้ผีบรรพบุรุษแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ครูหมอก็คือ หนึ่ง อาจจะเป็นศิลปินโนราอาวุโสนะครับหรือว่าอาจจะเป็น ชาวบ้านธรรมดาแต่ว่ามีความรู้ในเรื่อง ไสยศาสตร์คุณไสยต่างๆนะครับมีหน้ามีหน้าที่คอยควบคุมดูแลให้กับให้กำลังใจนะครับศิลปินคณะโนรานะครับในการแสดงหรือในการประกอบพิธีกรรมในที่ต่างๆนะครับให้เป็นที่น่า เชื่อถือและก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้นะครับ
รีบแต่งทานรีบทำจะเชิญเทวากับศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์
การประกอบพิธีโนราโรงครูนั้น ปกติจะเริ่มต้นด้วยการเบิกโรง เป็นการขอสถานที่ตั้งโรงโนรา และเปิดโรงพิธี ให้ครูหมอเข้าโรงโนรา
รีบพันนะพอรีบพรจะเชิญ
การลงโรงเป็นการประกาศให้ทราบว่ามีการแสดงโนรา
ควันเออประทุมมา
จะงัดพบทางสองประโคงเมื่อเสียละมานังไว้เรียงเต
กาดครูเป็นการร้องบทกลอนสรรเสริญครูหมอโนรา
เจ้าเตปูก็วางเกี่ยวโรบก็พิมพา
เดชานะปลาโนเจ้าที่เอาหางเกี่ยวโรบเกี่ยวโรบพอพิ
ชุมนุมหมอและเทวดาเป็นการกล่าวบทร้องเชิญเทวดาและวิญญาณครูหมอโนราให้เข้ามาภายในโรง
เบิกโลกนี่คือว่าเนี่ยเมื่อพวกเราเอาเหลือกเอาเชย ไอ้เป็นที่มุงกับกับตัวเองคือเมื่อเราเชิญครูโลมาอยู่ในบนปีที่นี่คือการเบิกโลง การลงโลงก็คือว่าเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ดนตรีว่าเนี่ยคาดอะไรมั่งหมายกลองอยู่ในนักดนตรีพร้อมแล้วไม่ก็เตรียมความพร้อม พอเตรียมความพร้อมเสร็จพร้อมทุกอย่างแล้ว เริ่มการลงเริ่มการเอก็คือมันบอกกันเลยสั้นซึ้นระลึกถึงความรังของหลาดครูโนราหลาดเซตไปการเพลงกาดอันนี้คือการบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ของโนรา นางกาดหลาดครูเท้านั่นเลจะโคเปเป็นเพลงประกาศท้าวายนางงุ้งกรุงปาลีวายไม่นางธรณีมิกะลาไม่ว่าสัตดีน้อยหรือสัตดีใหญ่ตั้งสัตดีเซต และก็ชื่นตายายดูรา เพื่อมาเป็นประธานว่าตอนนี้ ผมเนี่ยจะทำพิธีกรรมเลยในการชื่นพ่อแม่ตายายควายโนราให้มาพบลูกหลานก็ พอหลังจากนั้นปั๊บก็เชิญตายายควายเจ้าภาพ บรรพบุรุษควายเจ้าภาพมาประทับทรง อุ้งเลก็คือต้นเชือกหรือประธานเช่นว่าลาดครูจันแก้วเนี่ย เป็นต้นเชือกเป็นประธานเป็นหัวหน้า ตรงได้มากคน คนหลังต่อไปก็อยากทัดทัดตามลำดับ
จนถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย คือการเชิญครูหมอตายายมาประทับร่างทรง ลูกหลานจะได้พบปะพูดคุยกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหลายชั่วคน ผ่านร่างทรงประจำตระกูล โดยมีครูหมอโนราเป็นผู้ประกอบพิธี
อยากจะมาดูกับตอนนานๆที่ว่าจะมีแบบนี้นะครับนะมโนราลงครูนี้ ศรัทธามาก เพราะว่าไม่ว่าอยู่ไกลๆที่พักอาศัยก็ผมก็ต้องติดตามตลอดผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับนะที่มาประทับทรงกันเขาได้มาพบกับลูกหลาน นะครับนะ ทำสุขสุขลูกหลานได้อยู่บายๆ
เรื่องความเชื่อเนี่ยก็ก็จะเชื่อค่ะ แล้วก็ศรัทธา ทุกครั้งที่เราเดินทางเนี่ยเราจะปลอดภัยมันเหมือน มีใครบางคนเนี่ยคอยดูแลปกปักรักษาเราอยู่ แล้วก็พวกเหมือนบรรพบุรุษเนี่ยเขาจะอวยพรให้ให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยความราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยในในในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ผีเนี่ยหรือว่าผีบรรพบุรุษนะครับก็คือบรรพบุรุษผู้ที่มาก่อนเรา แล้วก็เป็นคนของเรานะครับเป็นอยู่ในแวดวงวงวานของเรานี้เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่แพร่หลายและพบอยู่ได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนี้เนี่ยเป็น คติความเชื่อที่เราพบอย่างแพร่หลายนะครับแต่จะมีลักษณะรายละเอียดและการแสดงออกรวมถึงพิธีกรรมแตกต่างกันออกไปแต่เราพบว่า สิ่งที่เราสามารถที่จะเห็นมันเป็น ส่วนร่วมกันของวัฒนธรรมเหล่านี้ก็คือมันจะอยู่บนความเชื่อที่ว่า คนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาแล้ว อยู่ดีก็เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแต่เรามีคนที่มาก่อนเรา แล้วก็คนที่มาก่อนเราเขาเนี่ยเขาเป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมสืบทอดระบบคำเนาะขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่างขึ้นมานะครับแล้วเมื่อเขาเสียชีวิตไปเขาไม่ได้หายไปเขายังอยู่กับเรานะครับแล้วเขายังคอยอยู่ปกป้องและเขา เป็นพลังบางอย่างที่สามารถช่วยเหลือดูแลอภิบาลเราได้นะครับ
ครูหมอโนราคือบูรพาจารย์หรือครูต้นโนราและบรรพบุรุษโนราที่ล่วงลับไปแล้ว บางแห่งเรียกว่าตายายโนราหรือครูหมอตายายหรือตาหลวง ครูหมอโนรามีหลายองค์ดังปรากฏในตำนานโนรา ครูหมอโนราที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นบุคคลสำคัญที่เรียกว่าพระราชครูสิบสององค์
ถ้ามีตายายตายายคว้าตัวเอง บรรพบุรุษคว้าตัวเองเอถ้าครูบาอาจารย์ก็คือนี่เนี่ยมี เหมือนท่านคุณอุปธรรมรากร ซึ่งเป็นครูของอาจารย์ เราก็นับถือศรัทธาเพราะว่าเราไปเรียนจากศิษย์ของเขา แต่ท่านคุณเนี่ย เป็นอาจารย์ของของครูผมอีกอีกตอนหนึ่งมันพ่อพนุ่มศิลป์พ่อพื้นอ่าโนราจำลื่นอาจารย์ธรรมนิตอาจารย์จรัสศรีนี่คือเป็นครูโนราที่ว่าผมได้เรียนเขาได้สอนมาเขาว่าเตโกนอ่ะที่ตามตำนานนะนะเขาว่าอันนี้ผมก็ได้มีคำบอกกล่าวตัวจากครูรุ่นต่อรุ่นเขาว่าแสงเทียนเป็นแสงสว่างแสงนำทางของพ่อแม่ตายายความสว่าง เป็นความเชื่อที่ว่าเนี่ย ถ้าไม่มีแสงสว่างเนี่ยเขาจะไปไม่ถูก
ร่างทรงโนรานะครับก็คือ บรรพบุรุษ โนราในอดีต นะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีเชื้อสายโนรา หรือว่าเป็นศิลปินโนราหรือว่าอาจจะไม่ใช่ ศิลปินโนราแต่เป็นบรรพบุรุษโนราในอดีตแต่มีความ รัก เคารพแล้วก็ผูกพันกับลูกหลานนะครับร่างทรงเหล่านี้ จะเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ก็ สามารถจะเข้ามาประทับ ทรงอยู่ในลูกหลานในปัจจุบันได้โดยที่ต้องมีตัวแทนของ ลูกหลานคนใดคนหนึ่งนะครับทำหน้าที่ ที่จะให้ร่างทรงมาประทับอยู่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของของบ้านแต่ละบ้าน
ร่างทรงถือเป็นตัวกลางสำคัญในการสื่อสารกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วตามความเชื่อของวัฒนธรรมโนรา ทุกตระกูลโนราจำเป็นต้องมีร่างทรงที่ตายายเลือกอย่างน้อยหนึ่งคน หากร่างทรงคนเก่าตายไป ตายายจะเลือกร่างทรงคนใหม่ด้วยวิธีเข้าฝันหรือทำให้ผู้นั้นป่วยไข้ บางครั้งก็มีอาการแปลกๆที่ห้ามตัวเองไม่ได้ หากต้องการหายจากอาการเหล่านี้จะต้องเป็นโนราหรือจนกว่าจะยอมรับเป็นร่างทรงให้ตายาย โดยลูกหลานจะได้พูดคุยกับปู่ย่าตายายโนราผู้ล่วงลับไปแล้วหลายชั่วคนผ่านร่างทรงประจำตระกูล
การสืบทอดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยบางทีมันไม่ใช่การสืบทอดที่ตัวนักเรียนลูกศิษย์ไปขอนะจริงๆเขาก็เป็นการว่าเด็กๆหลายคนมาหรือว่าคนในชุมชนหรือคนในครอบครัวก็จะมีการดูซิว่าใครเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะเหมาะสม แล้วก็ครูโนราที่เป็น บุคคลที่เป็นผู้สั่งสอนแล้วก็เป็นผู้ประสานวิชาต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคนคัดเลือกนะครับ ทางผู้ที่ถูกคัดเลือกส่วนใหญ่ก็จะต้องรับต่อก็มีกรณีไม่รับต่อเหมือนกัน แต่ในหลายกรณีที่ตัดสินใจไม่รับต่อแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นที่ทำให้ต้องมารับได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ โดยตัวของโนราเองเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมนะครับโอเคในด้านหนึ่งโนรา เป็น สื่อกลาง ในการสื่อสารกันในการที่เราจะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับผีบรรพบุรุษหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรที่ไป มองไม่เห็น หรือและมีอำนาจเหนือเราได้นะครับ
ครูหมอโนราและตายายโนราในการรับรู้ของชาวบ้านถือเป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจสามารถบันดาลทั้งคุณและโทษแก่ลูกหลานหากลูกหลานเพิกเฉยไม่เคารพบูชาไม่เซ่นไหว้ลบหลู่หรือทำตัวไม่เหมาะสมเชื่อกันว่าจะถูกลงโทษทำให้เจ็บป่วยและไม่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยการแพทย์แผนปัจจุบัน
ตายายย่างก็หมายว่า เป็นการเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุนะครับอาจจะอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวมีแรงจะเสียชีวิตก็ไม่เสียชีวิตจะเป็นปกติก็ไม่เป็นปกติแต่ว่ามันก็โดนครูหมอตายายเขาลงโทษนะครับถ้าต้องการจะให้หายก็ต้องนำโนรามาแสดงมาแก้บนมาแสดงแล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่าผิดพลาดอะไรไปนั้น ตอนนี้ก็ขอให้อภัยแล้วก็ลูกหลานได้นำโนรามาแสดงแล้วมาแก้บนแล้วก็ถวายของเซ่นไหว้และขอให้ลูกหลานที่เจ็บไข้ได้ป่วยนี้ที่ไม่เรียงมีพละกำลังมีชีวิตฟื้นคืนคืนขึ้นมา โรคเหล่านี้เป็นความเป็นความเชื่อซึ่งแฝงอยู่ในวิถีชีวิตอย่างเข้มข้นนะครับซึ่ง ไม่ไม่คนภาคใต้จะไม่ไม่ไม่มีใครลบหลู่เรื่องเหล่านี้นะครับ
ชาวบ้านผู้ศรัทธาและคณะโนราเชื่อว่าการบ่นและการแก้บนครูหมอโนราจะทำให้ตนเองได้รับความช่วยเหลือในสิ่งที่ปรารถนาและพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆ การบ่นและการแก้บน มีทั้งเกิดจากความต้องการให้ครูหมอโนราช่วยเหลือ และบ่นเพราะถูกครูหมอโนราลงโทษด้วยสาเหตุต่างๆ
วันนั้นนั้นไปประชุมได้เปิดหลอดอะค่ะเปิดหลอดถึงก็ตัวล็อกอะค่ะมันมันไม่ดีถึงก็ซ้ายมือค่ะมันก็ล้นข้างทางน้นในล่าซึ่งมีคนพลุกพล่านและคนเยอะมาก ก็ตกใจมากถึงก็ไม่รู้ทำพลือนะแต่ว่าสิ่งเดียวที่นึกถึงได้คือ พ่อแม่ตายายถ้าพ่อแม่ตายายมีจริง ให้ลูกต้อง ได้ลบซ้ายมือเส้นนั้นมานะคะแต่ใจคือน่าจะไม่ได้ลบแล้วนะคะประมาณสองร้อยเมตรอะค่ะขับขับรถไปถึงก็เห็นเป็นแสงสีทองขึ้นมาพอขับข้าไปเคเคนะเป็นซอยมือเล้นอยู่ห้าบาทเส้นของเราอะค่ะ ซึ่งก็รับมาเล่าให้แม่ฟังแม่คิดว่าน่าจะเป็นบารมีของครูหมอตายายที่เราได้การได้นึกถึงเขาอะค่ะ
แต่พี่ปอย ก็ไม่ลืม
และเมื่อถึงช่วงท้ายพิธีจะมีการร้องบทกลอนส่งครูหมอและเทวดากลับสู่ที่ของตนก่อนจะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เรียกว่าพิธีตัดเหมย
พิธีตัดเลยนี่เมื่อไหร่ คำสัญญาวาจา พูดออกจากปากเป็นลมอายปากก็เรียกเมื่อน่ะมุนทินกายมุนทินใจที่เราเล้งไปสมมตินะ เราพูดว่า ถ้าว่าเราได้เบี้ยหนึ่งล้าน เราจะซื้อไก่หนึ่งตัว ไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพระภูมิตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์วัดนี้เนี่ยเมื่อเราไม่ทำมันเกิดความ วิตกกังวล พอวิตกกังวลปั๊บมันจะเกิดผลตามมาคือหนึ่งเกิดความไม่สบายใจ แต่ในการตัดเบี้ยนี่ก็คือว่าสัญญาที่พูดไว้ต้องมีมากมีพลูดอกไม้เทียน ตัดตัดด้วยบุญคาถา ไม่ใช่ตัดตัดไม่ใช่ไม่ใช่ตัดธรรมดาก็ว่าเอามีดมาแล้วก็ตัดไม่จ่ายมันจะมีคาถากำกับอยู่ของหนูรา จริงหรือไม่จริงมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โนราก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์ชุมชนนะครับโนราเพราะว่าโนราก็จะเป็นผู้ที่คนเข้ามาขอคำปรึกษานะครับเวลามีปัญหาอะไรมาพูดคุยปรึกษานะครับและโนราก็เป็นเหมือนกับหมอเพราะว่าพิธีกรรมของโนราเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมอย่างที่เราเรียกว่าเหยียบเสนนะฮะที่ว่าอาจจะเป็นการเด็กๆเกิดมามีปานปานแดง โนราก็จะทำมีการพิธีกรรมให้ให้ครูโนราเนี่ยทำเข้าพิธีกรรมแล้วก็เหยียบตรงที่ปานเหล่านี้เพื่อไม่ให้ปานกระจายเป็นต้นแต่พิธีกรรมเดียวกันนี้สามารถใช้ในการรักษาอาการเจ็บป่วยได้ด้วยหลายๆอาการนะครับแล้วก็โนราก็มีหน้าที่ในการช่วย จัดพิธีกรรมขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านได้แก้บนนะครับรวมถึงอวยพรให้กับลูกหลานเป็นทั้งการรักษาเป็นทั้งเรื่องของผู้นำชุมชนเป็นทั้งผู้สืบสานวัฒนธรรมชุมชนซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดอัตลักษณ์ของคนในชุมชนนะฮะจนทางใต้ด้วยนะครับฉะนั้นเขามีหลากหลายบทบาทมากแล้วก็มีความสำคัญผู้ที่ถูกคัดเลือกมาเป็นโนราจึงไม่ใช่เพียงแค่ เข้ามาทำพิธีกรรมอย่างเดียวแต่เข้ามารับภาระและความคาดหวังหลายๆอย่างของทางชุมชนด้วยนะครับ
แม้ทุกวันนี้ความเชื่อและรูปแบบทางพิธีกรรมเกี่ยวกับครูหมอโนราและโนราโรงครูจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างให้เหมาะสมกับสภาพการแต่จิตวิญญาณและแก่นแท้ของโนราไม่เคยเปลี่ยน สายใหญ่ที่ยึดโยงอยู่กับบรรพชน โดยเชื่อว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนั้นแท้จริงไม่ได้ไปไหนแต่ยังคอยปกปักรักษาชีวิตของลูกหลานให้อยู่รอดปลอดภัย ยังเป็นหลักช่วยสร้างพลังใจที่เข้มแข็งในการดำเนินชีวิต ความเชื่อที่ชุมชนมีร่วมกัน ช่วยสร้างเสริมสัมพันธภาพในสังคมที่เป็นระบบเครือญาติของชาวบ้านในภาคใต้ให้เข้มแข็ง
ความเชื่อเหล่านี้นั้นเป็นความเชื่อพื้นฐานที่มันอยู่ในชนบทของคนภาคใต้มามาเนิ่นนานแล้วนะครับถ้าหากว่าคนภาคใต้ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเรื่องของการบนบานศาลกล่าว ไม่ไม่เชื่อของ บรรพบุรุษนะครับก็จะไม่มีโนราเกิดขึ้นครับ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่คนภาคใต้ยังยังเชื่อเรื่อง วิญญาณบรรพบุรุษนะครับว่าจะต้องจะต้องแก้บนอย่างโน้นอย่างนี้นั้นศิลปะโนราก็จะ ไม่หายขาดไปจากวิถีชีวิต